ค่ะ
พวกเราชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
จะมาออกกำลังกาย
เพื่อสุขภาพ
ห้า
ท่าหมุนแขนสิบครั้ง ปฏิบัติ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
หมุนไหล่สิบครั้งปฏิบัติ หนึ่งสองสาม ท่าที่สามหมุนเข่าสิบครั้งปฏิบัติ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ท่าที่สี่กระโดดตบสิบครั้ง ปฏิบัติ
หนึ่ง สอง สาม บอกว่าไปกวนหมู่
สะบัดมือสิบครั้ง ปฏิบัติ ขอบคุณครับ